ช่วงล่าท้าผี
คู่ต่อไปที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจในบ้านร้างที่มีการพบศพหญิงสาวถูกฆาตกรรมนั่นก็คือคุณเจมส์และคุณแม็กกี้
มืดมาก โอ้เป็นป่าเลยเหรอ เฮ้ย ว่างใช้เทียนเนี่ยเห็น เมื่อกี้รอเนี่ยมุกนะครับก็รู้สึก
หนาวมากหนาวตลอดเวลาค่ะหนาวเป็นช่วงๆ
แต่มันใช่ครับมันหนาวมาเป็นแบบเป็นพัดขึ้นมา
นี่
อันนี้เหมือนเราต้องปีนขึ้นไปแล้ว
ในภารกิจแรกทั้งคู่จะต้องทำพิธีกรรมเปิดตาเห็นผีและล่ามโซ่เลียนแบบสภาพสุดท้ายของผู้ที่ถูกฆาตกรรม
จุดธูปคนละหนึ่งดอกครับ นั่งลง ทำสมาธิ
มือสั่นไปหมดแล้ว
สุปินานังสุปินานังสุปินานัง
แล้วก็เอาธูปปักลงที่กระถางธูปครับ เอาขี้เถ้าเนี่ยนะครับมาทาที่เปลือกตาทั้งสองข้าง
หลังจากที่ได้ทำพิธีเปิดตาเห็นผีแล้วเชื่อว่าทั้งคู่จะสามารถสัมผัสหรือรับรู้ในเรื่องของวิญญาณได้อย่างแน่นอน
ขอวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ให้มาอยู่ใกล้ๆข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ารู้สึกได้ให้ข้าพเจ้าสัมผัสได้ให้ข้าพเจ้าเห็นได้
ต่อไปคุณเจมส์จะต้องถ่ายรูปคุณแม็กกี้ในความมืดไปดูกันว่าในภาพจะมีอะไรปรากฏขึ้นมาหรือไม่ครับ
ตะกี้เหมือนได้ยินเสียง เหมือนเสียงแบบ ถอนหายใจแบบโอ้ย เสียงถอนหายใจครับแต่มันไม่ใช่เสียงคนแบบถอนหายใจมันเป็นเสียงแบบมันเสียงครางด้วยมัน เนี่ยแบบเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้นี่เสียงอะไรครับ แม็กกี้ได้เสียงอะไรครับ
เสียงแหลมๆมากเลย
เสียงแหลมๆเหรอ
ถึงตอนนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทั้งคุณเจมส์และคุณแม็กกี้ได้ยินเสียงประหลาดกันทั้งสองคน เสียงนั้นจะเป็นเสียงอะไรกันแน่
รู้สึกแบบ รู้สึกได้ยินแบบเสียงแบบเสียงสูงมากเลยเสียงแบบ เอ๊ะขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบ เข้ามาแบบจี๊ดเข้าไปในหูมากเลยอะ
เสียงแหลมที่คุณแม็กกี้ได้ยินอาจจะเป็นเสียงของหญิงสาวที่ยังวนเวียนอยู่ในบ้านร้างหลังนี้ก็เป็นได้
นำโซ่ที่วางอยู่บนพานนะครับมาใส่ที่ข้อเท้า
โซ่
ถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็สามารถปฏิบัติภารกิจแรกเสร็จสิ้นลงไปแล้วต่อไปทั้งคู่จะต้องเดินขึ้นไปยังชั้นสอง เพื่อปฏิบัติภารกิจเชิญวิญญาณ มารับประทานอาหารนั่นเอง
รู้สึกวิววิว รู้สึกชาไปหมดเลยค่ะ
รู้สึกชาไปหมดเลยเหรอ
โอ้ยขนลุกมาก
ให้ทั้งสองคนนะครับ นั่งหันหลังชนกันครับ
ชนกันแบบนี้
จุดธูปคนละหนึ่งดอกครับ
วิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ในบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ ใครที่ถูกฆ่าตาย
ใครที่ถูกฆ่าตายช่วยมากินอาหารที่พวกข้าได้นำมาให้ อยู่บนโต๊ะนี้ และหากพวกท่านมา กรุณาแสดงตัว ให้พวกข้าทั้งสอง ได้เห็น
ได้
ได้สัมผัสได้
ไปลุ้นกันครับว่าทั้งคู่จะรับรู้ถึงการมาของดวงวิญญาณได้หรือไม่
สื่อสารกับพี่ลูก
เสียงดินครับ
เสียงดินมาจากไหนครับ
มันเป็นเหมือนแบบคนเหยียบดินเหยียบเท้าเหยียบเศษหินครับ
เหมือนเสียงคนเดินอย่างเงี้ย
ใช่ครับเหมือนเหยียบบนหินครับมีคนเหยียบบนหิน
ตรงไหนฮะ
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าเนี่ยครับ
ข้างหน้าเนี่ยนะไม่มีอะไรนะเจมส์
ผมได้ยินอีกแล้วครับ เสียงเหมือนคนแบบถอนหายใจครับอีกแล้ว อย่างนี้เลยครับแต่อันเนี้ยชัดเจนกว่าอันเมื่อกี้นี้มากเพราะอันข้างล่างนี่เป็นเหมือนเสียงคราง แต่อันนี้คือแบบเสียงแบบ หายใจเข้า ที่เดิมครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ เหยียบตรงดินพื้นนี้ครับที่เป็นเศษหินตรงนี้เยอะๆเนี่ยครับ
ไหนลองมาทำให้ดูที่สาธิตดิ
เขาเดินมาตรงนี้ครับ แล้วเป็นที่เขาเดินมา นี้ เหมือนอะไรสักอย่างแล้วเหมือนเขา
เหมือนเขาเข้ามา
เข้ามาแล้วถอนหายใจ แล้ว เงียบไปแล้ว ขนผมลุกละ
ถ้าเป็นจริงตามที่คุณเจมส์เล่านั่นแปลว่าวิญญาณดังกล่าวเดินตรงเข้ามาเพื่อที่จะสื่อสารบางอย่างกับทั้งสองเป็นแน่คุณผู้ชมจะต้องใช้วิจารณญาณไตร่ตรองเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
แม็กกี้ไหวไหมลูก
สวยค่ะ
โอเคกลับไปที่เดิมครับ
รู้สึกหนาวหนาวมาก รู้สึกหนาวมากเรื่อยๆ
นำตะเกียบนะครับที่ปักอยู่นะครับคนละอันนะ ในแก้วมีเลือดอยู่เห็นไหมฮะ มาเคาะที่แก้วเลยครับ แล้วก็เรียกเขาให้มา
เร็วมาเรียกมากินเร็วเรียกมากินเรียกมากิน เอาอาหารมาให้แล้ว เรียกมากินสิ
วิญญาณที่อยู่ที่นี่ ออกมา
รีบมา
วิญญาณที่อยู่ที่นี่ออกมา
รีบมา รีบมากิน
ออกมาเลย
รีบมากิน
ออกมา เสียงใครเดิน
ที่เดิมอ่ะ
เป็นอีกครั้งที่ทั้งสองพบเสียงย่ำเท้าลงบนพื้นในจุดเดิมตรงหน้าของทั้งสองคนครับ
เจมส์ลุกขึ้นมาแม็กกี้อยู่ที่นั้นไม่ต้องลุกตามนะ เจมส์เดินมาเจมส์มาแม็กกี้อยู่นั้นเจมส์เดินมา ตรงไหนเจมส์ที่ได้ยินเสียง
ที่เดิมเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไรแม็กกี้
เสียงอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ว่า
ไปดูสิ
ถ้าเสียงดังกล่าวเกิดขึ้นจริงตามที่ทั้งสองรับรู้นั่นแปลว่ามีเหล่าสัมภเวสีจำนวนมากอยู่รอบๆตัวทั้งสองคนเลยนะครับ
ตอนนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ภารกิจที่3ที่เป็นห้องใหญ่แล้วปะ
ภารกิจล่าท้าผีภารกิจที่3จะเป็นอย่างไรรับชมได้ช่วงหน้าครับ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปี้ไอ ไทยสมุทรประกันชีวิต